พอดีช่วงนั้นนะเราก็ ติดขัดเรื่องเงินธนาคารเนี่ยเขาต้องหลักฐานเยอะยุ่งยาก ข้อแม้เยอะก็คิดอยู่ว่าเฮ้ยไปที่ไหนดี ผมชื่อนายทวีปนามสกุลเภารัศมีครับอายุ 65 ปีครับอาชีพรับเหมาก่อสร้างครับส่วนใหญ่ปลูกบ้านปลูกตึกงานปูนงานไม้งานเหล็กหรือว่างานสุขภัณฑ์งานถนนงานอลูมิเนียมทำทุกอย่างแล้วครับต้องมีการสำรองจ่ายแน่นอนนะก็วัสดุก่อสร้างส่วนใหญ่ผมจะซื้อเงินสดหมดอย่างค่าแรงเนี่ยโครงการใหญ่เขาใช้คนมาก บางทีงานใช้คน 30-40 คน แต่ถ้างานน้อยก็เราลดเหลือประมาณ6 คน 7 คนอย่างเนี้ย เพราะมันมีค่าใช้จ่ายแล้วค่าแรงคนปัจจุบันก็แพงขนาดอยู่ 5-6 คนนะเดือนหนึ่ง 70,000 กว่านะจ่ายอยู่เวลาเงินออกถ้าไม่ตรงมีผลทันทีเลยกำลังใจเขาจะเสียเขาจะไม่อยู่กับเรา เขาจะไปที่อื่นทีนี้เราเดือดร้อนนะ ใช้เงินหมุนเวียนอยู่มากอยู่พอสมควรเลยนะ พอดีช่วงนั้นนะเราก็ ติดขัดเรื่องเงินก็คิดอยู่ว่าเฮ้ยไปที่ไหนดีกำลังคิดอยู่ธนาคารเนี่ยเขาต้องหลักฐานเยอะ แม้แต่สัญญาจ้างสัญญานายจ้างสัญญารับเงินยุ่งยาก ข้อแม้เยอะ แล้วเอกสารก็เยอะ เราก็ต้องหันไปพึ่งเงินติดล้อนะ พอดีอยู่หน้าบ้านน่ะใกล้ๆบ้านน่ะ ขับรถผ่านทุกวันนะ ผมก็นึกใจลองแวะดูดิเขาก็แนะนำดีว่าข้อแม้มีอะไรยังไงคุณสมบัติคุณต้องเป็นยังไงทำยังไงบริการดีถามอะไรก็กันเองดีทีแรกก็ผมก็ถามเขาก่อนว่ารถกว่าบาท 3,000 เนี่ย มันได้สักเท่าไหร่เขาก็ให้เกินที่เราต้องการที่อีก เร็วเร็วมากเลย เช้าเช้ายังไม่ถึงเย็นเลยบ่ายๆเขาก็โทรบอกแล้ว พี่ผ่านแล้วไม่ถึง 5 โมงเย็นเขาก็ให้เงินมาแล้ว ดอกเบี้ยมันก็ไม่แพงนะสมเหตุสมผลนะขอบคุณเงินติดล้อขอบคุณที่บริการดี ผมมาเป็นลูกค้าเขามา6 ปีแล้ว รถผมก็ต้องประกันกับเขาเป็นเพื่อนยามยากได้เงินติดล้อช่วยธุรกิจได้เยอะทำให้เราไปต่อได้ ยืมมาแล้วอะ ต้องรู้จักหมุนด้วยเป็นทุน ให้เราไปแล้วเราก็ต่อเอาเอง ต้องทำธุรกิจไม่ใช่อะไรก็ไปเอาไม่ได้นะ ผมถ้าเรื่องส่วนตัวผมจะไม่เอา ผมจะเฉพาะธุรกิจเท่านั้น ทุกวันนี้ผมก็เริ่มสบายแล้ว ผมก็มีซื้อรถมีบ้านมีที่ดินมีอะไรเราก็เริ่มต้นมาจากเงินติดล้อนี่แหละ